กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้คุณอยู่กับผม The Chan Channel อีกเช่นเคยยูฮูฮูโอเค วันนี้ก็จะเป็นรายการ Drawing Show นะฮะ วันนี้มาวาดสามเหลี่ยมพิศวงโอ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 องสามเหลี่ยมพิศวงนั่นเองนะฮะ น้องๆ หรือว่าเพื่อนๆเนี่ยสามารถวาดได้เลยง่ายๆ และสามารถนำไปประยุกต์ใช้เป็นอย่างอื่นได้ด้วยนะ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปสอน แต่ก่อนที่จะมีคลิปสอนก็ต้องมีคลิป Drawing Show ก็คือมาวาดโชว์นั่นเอง แล้วก็จะมีคลิปสอนภาพนี้แล้วก็คลิปประยุกต์ใช้ว่าเอาไปใช้ในผลงานได้อย่างไรนั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แบบเหมือนเป็น demo เนาะ ก็จะมาบอกก่อนว่าใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง ก็จะมีดินสอ สอง บี ธรรมดานะฮะ แล้วก็ปากกาตัดเส้นไม้บรรทัด อย่างที่รู้กันฮะ ผมชอบใช้ไม้บรรทัดสำหรับงานที่ต้องการให้มันสวยจริงๆนะฮะ โอเค <laughs> และยางลบไม่ต้องพูดถึงฮะ เห็นอยู่ว่าใช้ยางลบจากดินสอ สอง บี นะฮะ ไม่รู้เป็นไรฮะ ยางลบหายครับ หายไปไหนไม่รู้แต่ตอนไม่ใช้นี่หาเจอด่วนมาก ไกลขันนะฮะ โอเค แสดงว่าผมอัดตอนเช้า ขอให้รู้กันไปเลยแน่ละ เออลองทำเสียงอื่นดูไหม สนุกสนุกไง ดูคลิปไปก็ดูฟังอะไรไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่ต้องคิดมากนะฮะ ตื่นเช้ามาหรือว่าตอนเย็นก่อนนอนก็เปิดดูได้ ดูไว้เป็นแรงบันดาลใจแล้วก็นำมาวาด โอเค เปลี่ยนเสียง โอเคนะครับผมก็ตอนนี้นะครับผมก็ผมก็ทำการแรงเงานะครับ แรงเงาไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ต้องรีบนะฮะ ก็แรงเงาจากเข้มไปจางนะครับผม เอาเสียงธรรมดาดีกว่า ก็แรงเงาจากเข้มไปจางนะครับผม จากทุกๆจากทุกๆที่ที่มันเป็นเส้นตัดนึกออกไหม ก็รู้จากภาพก็น่าจะรู้ว่ามันต้องแรงเงาตรงไหนบ้างนะครับ โอเค แล้วก็ขอโปรโมทเรื่องกิจกรรมวาดรูปเนาะ กิจกรรมวาดรูปเนี่ยหมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ และตอนนี้มีคนเข้าร่วมน้อยมาก อยากให้ไปเข้าร่วมกันเนาะสำหรับคนที่มีเอ่อใจรักในการวาดรูปนะครับ เป็นการออกแบบโลโก้ The Chan Channel นะฮะ ก็ผมโอ้ไก่ขันอีกแล้วนะฮะ โอเคครับ ธรรมชาติเบิกบานเหลือเกินนะฮะ เฮ้ยคึกคักรักกึกจริงๆ โอเค ก็มาเข้าเรื่องกันต่อก็คือว่าถ้าเกิดใครอยากเข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย ก็อย่าลืมกดไปที่ลิงก์ใต้ description นะฮะ ก็จะเป็นลิงก์แฟนเพจ แล้วก็จะมีกติกาอยู่ในนั้นเนาะ โอเค เมื่อกี้ถ้าเกิดใครดูอยู่เนี่ย ก็ผมใช้ทิชชู่ในการเช็ดนะฮะทำให้มันเนียน ก็คือเช็ดออกนะฮะ เช็ดออก เช็ดจากจุดที่มีดินสอไปจากจุดที่ไม่มีดินสอนะฮะ อย่าเช็ดแบบเช็ดไปกลับไปกลับนะ เช็ดจะไปก็ไปนะฮะ จะกลับก็กลับ เอาจุดมุ่งหมายให้มันเป็นอย่างเดียว ไม่งั้นเนี่ย มันก็จะเกิดแบบว่า เอ่อ ผงดินสอที่มันซ้อนทับทำให้มันเป็นรอยด่างจะไม่เนียนนะฮะ พอผมเช็ดเสร็จเนี่ยผมก็จะมาลง ลงอีกรอบหนึ่งให้มันเข้ม เพราะว่ามันถ้าเกิดมันจางไปเนี่ย ภาพมันจะดูแบบไม่มีน้ำหนัก ดูไม่มีมิตินะฮะ แล้วพอผมลงเสร็จใช่ไหม ผมก็จะเอาทิชชู่มาเช็ดอีกทีหนึ่ง เห็นไหม โอเค แล้วก็วันที่หนึ่งเมษายนนะครับ ผมขอพูดเร็วๆเลย ผมเขาไม่ได้จ่ายผมนะฮะ แต่ว่าที่หนึ่งเมษายนมีงาน meeting ซานแบรี่นะฮะ ที่หน้าเซ็นทรัลเวิลด์ โอเค ผมก็จะไปนะฮะ ผมจะไปเจอไอพิการให้ได้นะฮะ แล้วก็ ถ้าเกิดเอ่อเน็ตแรงเนี่ย เดี๋ยวจะ stream ให้ดูนะฮะ อย่าลืมกด subscribe รอเลยโย โอเค แล้วคลิปสอนมาพรุ่งนี้นะฮะ ขอให้รู้กัน คลิปสอนมาพรุ่งนี้นะฮะ โอเค ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันมาจนจบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทำอะไรก็ได้ที่คุณชอบทำนะฮะ <laughs> สำหรับวันนี้ ก็สวัสดีครับ อยากพูดอยากคุยอยากบอกอะไรอยากถามอะไรสามารถคอมเมนต์หรือว่าทักมาที่แฟนเพจได้ตลอดนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ สวัสดีหลายรอบแล้ว ไปจริงๆแล้ว ไปแล้วนะ ไปแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ กรุณากด subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ในทุกสัปดาห์ และถ้าหากใจชอบชอบใจ ก็อย่าลืมกระทืบไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับ และในคลิปหน้าอยากให้สอนหรือวาดอะไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาเลย สำหรับวันนี้ลาเป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง ไซโยนาระครับ